สวัสดีครับ การจัดการขยะของธนาคารขยะบ้านหนองน้ำใสหมู่ที่แปด ตำบล Nongbua อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายทองม้วนเย็นกระโทกเป็นประธาน นักทำงาน ซึ่งในการจัดการขยะของชุมชนหมู่บ้านหนองน้ำใส ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดี ของ การจัดการขยะในพื้นที่ตำบลในพื้นที่อำเภอ ซึ่งมีแห่งเดียวที่ดำเนินการ จากการลงพื้นที่จากการสอบถามจากการพบปะพูดคุย ถือว่าเป็นการทำงานที่ อาศัยความร่วมมือจากทุกคนในชุมชนร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผลประโยชน์ด้วยกัน ซึ่งส่งผลดีต่อพี่น้องชุมชน นำมาซึ่งการลด จำนวนปริมาณขยะในครัวเรือน เสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับครอบครัว โดยการนำต้นแบบ นำนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ในการจัดการขยะชุมชน มาเป็นแนวทางในการดำเนินการ ในส่วนของอำเภอปะคำก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการของหมู่บ้านหนองน้ำใสให้ประสบผลสำเร็จบรรลุผลสำเร็จตามแนวทางทุกประการขอบคุณครับ
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวิดีทัศน์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมนายสันติชาติบุญรัตน์ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล Nongbua นะครับได้มาร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการซื้อขายขยะรีไซเคิลในวันนี้ของชุมชนบ้านหนองน้ำใส หมู่ที่แปดตำบล Nongbua นะครับก็ถือได้ว่าชาวบ้านหนองน้ำใสหมู่ที่แปดตำบล Nongbua นั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นชุมชนนะฮะที่มีความสามัคคีกัน นะครับในการ จัดการขยะแล้วก็บริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนแล้วก็ได้จัดทำโครงการธนาคารขยะขึ้นนะฮะก็ถือได้ว่าในวันนี้นะครับเป็นการซื้อขายขยะรีไซเคิล นะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องก็มาจำนวนเยอะนะในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับในการซื้อขายขยะแล้วก็จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบล Nongbua ของเรานะครับก็ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ตีนี่เป็นประธานธนาคารนี่ อ๋อ ทองม้วนอ๋อทองม้วน
สิริรัตน์ อ่านี่ของ น้องทองน้องทองได้เขียนน้องทองได้ ทองเลย จากถุงเดียว
เอาเอกสารกันเงินมา